สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาดูสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับลองโยกนะครับจากทางตะวันออกกลางนะกลับมาดูภาพใหญ่นะครับ Big Picture กันนะครับเมื่อรัสเซียกำลังเตรียมนะกำลังอาวุธต่างๆรวมถึงนิวเคลียร์ด้วยนะครับ คำตอบเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับของรัสเซียต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศสหรัฐในยูเครนพลังอาวุธนิวเคลียร์นะครับเป็นอย่างไรนะครับข่าวแปลจากต่างประเทศ คำตอบเหนือเสียงยิ่งยวดของรัสเซียต่อการป้องกันขีปนาวุธอเมริกันนะครับ รัสเซียติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์เหนือเสียงยิ่งยวดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับเขี้ยวเล็บที่เพิ่มมากขึ้นต่อกองกำลังรัสเซียท่ามกลางสงครามเดือดในยูเครน รัสเซียนะครับได้สะสมขีดนะความสามารถนะครับทางการป้องกันและการโจมตีของพวกเขาท่ามกลางสงครามยูเครนนะครับที่กำลังดำเนินไป รัสเซียได้ติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์เหนือเสียงยิ่งยวดเพิ่มอีกหนึ่งตามข้อมูลนะครับสำนักข่าว Interfax ขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดได้ถูกติดตั้งนะครับที่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในโอเลนเบิร์กทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียขีปนาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ได้ถูกติดตั้งด้วยพาหนะนำวิถีเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดอเวนการ์ดอเวนการ์ดสามารถถูกบรรทุกโดยขีปนาวุธข้ามทวีปหนึ่งลูก ขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดสามารถเดินทางที่อัตราเร็วสูงสุดนะครับถึง ยี่สิบเจ็ด เท่านะครับของอัตราเร็วเสียง มันถูกกล่าวว่าเป็นคำตอบของรัสเซียนะต่อบรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐในยูเครน บรรดาขีปนาวุธเช่นนั้นนะครับเป็นความยากยิ่งขึ้นนะสำหรับระบบป้องกันขีปนาวุธนะทางอากาศที่จะตรวจจับ มอสโกพิจารณานะว่าพวกมันเนี่ยเป็นกุญแจที่จะคงรักษาสถานภาพทางนิวเคลียร์ของการทำลายล้างอย่างมั่นใจร่วมกัน รัสเซียได้ใช้อาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดในการต่อสู้นะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นครั้งแรก ขีปนาวุธนะครับคินซานของรัสเซียได้ทำลายบรรดาคลังอาวุธนะครับที่อยู่ใต้ดินของยูเครนในดีเลียติน บรรดาขีปนาวุธนะครับเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดในขณะนี้ปรากฏตัวอย่างโดดเด่นนะครับในการคิดคำนวณทางการทหารของบรรดามหาอำนาจต่างๆรัสเซียและจีนได้แนะนำบรรดาขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดเข้าสู่บรรดาอาวุธของพวกเขาแล้ว สิ่งนี้นะครับได้ทำให้สหรัฐและบรรดาชาติอื่นๆนะครับที่จะพัฒนาบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ความเร็วเหนือเสียงนะครับของพวกเขานะครับโดยฉับพลันทันใดนะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้ก็เป็นคำตอบนะที่รัสเซียประจำการนะครับอาวุธนิวเคลียร์ ด้วยขีปนาวุธนะครับที่เร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับนั่นก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าพาหนะนำวิถีที่ชื่อว่าอเวนการ์ดนะครับซึ่งมันสามารถจะติดหัวรบนิวเคลียร์และถูกยิงไปพร้อมกับนักขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับเมื่อมันถูกยิงไปเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะปล่อย หัวรบออกมานะครับแล้วไอ้เจ้าอเวนการ์ดเนี่ยนะครับนอกจากมันจะมีความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดแล้วเนี่ย นะมันยังสามารถหลบหลีกนะพูดง่ายคือมันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับในการเข้าโจมตีเป้าหมายนั่นเอง อันนี้คือกุญแจสำคัญนะครับที่รัสเซียมั่นใจนะครับว่านะถ้าจักรวรรดิตะวันตกนะครับนะจะเข้ามานะอะไรข้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับรัสเซียเนี่ยนะอธิปไตยของรัสเซียก็จะคงมีอยู่ได้นั่นคือการป้องปรามทางนิวเคลียร์อาวุธสำคัญนั่นก็คือ hypersonic missile นะครับขีปนาวุธนะครับเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดซึ่งมีอยู่หลายตัวนะครับนอกจากอเวนการ์ดแล้วก็มีคินซานด้วยนะที่ถูกนำมาใช้ในสมรภูมิยูเครนนะครับในการทำลายนะครับพวกคลังอาวุธนะของยูเครนที่ได้รับจากทางตะวันตกนะครับ แล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถทำลายนะครับระบบแพทริออตนะครับของสหรัฐที่บอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศตัวเทพนี่แหละครับเจ้าคินซานเนี่ยนะครับฝ่าเข้าไปทำลายมาแล้วนะตามข่าวที่ผมได้ทำคลิปนะครับรายงานไปแล้วเพราะนั้นด้วยเหตุประการต่างๆเนี่ยครับทำให้รัสเซียมั่นใจ นะครับเพราะรัสเซียต้องการสันติภาพจึงเตรียมพร้อมสำหรับสงครามไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี